สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีคุณศุภศิษฏ์ด้วยนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่
ตอนนี้ อย่างแรกเลยเนี่ย
เลิฟยูโซมาชาครับผม ซอยสาขาซอย สี่สิบเก้า ครับ
ว้าววันแล้ววันนี้มีมีวาระพิเศษด้วย
วาระพิเศษก็ปล่อยซิงเกิลใหม่ครับผม
ต้อง Miss
MissEsme ครับ
Esme
เป็นซิงเกิลที่ สาม
อืม
ของอัลบั้มที่ สอง ครับ ก็ตั้งใจว่าอัลบั้มนี้จะทำเป็นเพลงสากลทั้งหมด สิบ เพลง ก็มาถึงเพลงที่ สาม แล้วก็รอติดตามกันด้วยนะครับผม
MissEsme ปล่อยมาสามวันทะลุล้านคุณขา
ใช่
มันเกิด
ตอนนี้
มันเกิดอะไรขึ้น
ก็ <laughs> ก็ก็คิดว่าตัวตัวเพลงอะครับมันมันเป็นเพลงที่ถูกทำมาให้มีความจังหวะสนุกสนานต้อนรับปลายปี
อืม
เพราะปลายปีมันก็จะมีความ festive อะไรเงี้ยแต่ว่าพอนึกถึงช่วงปลายปีครับก็จะนึกถึงเวลาอ่ะเราขับรถผ่านห้าง แล้วก็มีต้นคริสต์มาส
อืม
สวยๆดูสนุกสนานอะไรเงี้ยแต่ว่าคือความแปลกคือพอเราเห็นอะไรพวกเนี้ยเรารู้สึกเหงาแบบรู้สึกคิดถึงอะไรบางอย่าง
อืม
มันมีความหม่นๆบางอย่างในบรรยากาศที่มันสนุกสนาน
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าอยากเอาไอ้ความรู้สึกเนี้ยมาใส่ในเพลงจังเลย
เหมือนธีมเหมือนธีมเพลงนี้มีความแบบว่า มีมีมี message บางอย่าง ทั้งแบบว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสในแบบขนาดขนาดของวิดีโอใน YouTube
อ๋อ อ๋อ
มันไม่
มี
ใช่ใช่
เป็นไม่ไม่เป็นสิบหกต่อเก้า
ความแบบ ไม่เป็นสิบต่อเก้าเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง
ใช่ก็คือ คือเหมือนพออย่างที่เล่าเมื่อกี้ครับคือความจังหวะดนตรีสนุกสนุกแล้วเราก็ตัวเนื้อเพลงที่มันมีความเหงาหรือว่าเชิงคิดถึงเนี่ย
อืม อืม
ก็เลยนึกว่าถ้าเราดนตรีเราจะถูกนำเสนอยังไงดีก็เลยนึกถึงพวก city pop ครับ
อ๋อ
ที่มีจนคือ city pop พอเราไปนั่งตั้งใจฟังอ่ะคือดนตรีมันจะสนุกหมดเลยแต่เนื้อเพลงมันจะดูเศร้าๆ
อ่า
เศร้าเออ
เหงาๆอกหักอะไรประมาณนี้ก็รู้สึกว่าอยากเอาเป็นแบบเป็นตัวพื้นหลังของดนตรีมากๆ
อืม
แล้วก็เมื่อกี้เมื่อกี้ก็ย้อนกลับมาที่ทำไมถึงแบบตัว เอ็ม วีตัว
อืม พี่สแควร์
ดูเป็นใกล้เคียง square มากๆเพราะว่าเหมือนปัจเหมือนปัจจุบันคนจะชอบความวายนะ
ใช่ใช่ใช่ อืม
เป็นแนวนอนยาวๆ แต่ว่าเหมือนสมัยก่อนก็ค่อนข้าง square
อ๋อ
เราเราก็จะมีแบบมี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  ratio ที่เกือบ square อะไรประมาณนี้ครับก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นเราทำ เอ็ม วี ให้มันดูเรโทรไปด้วยดีกว่า
อืม
ย้อนไป city pop เจ็ดสิบแปดสิบทางดนตรีด้วย แล้วก็ เอ็ม วี ด้วย
อืม
แล้วเราก็ไปถ่ายทำที่อิบารากิญี่ปุ่นด้วยครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันดูประจวบเหมาะกันหมดเลย เพราะว่า city pop เนี่ยมันก็มาจากทางญี่ปุ่น มันก็จะมีความฟังก์มีดนตรีสนุกๆ ก็เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเราทำดนตรีมี transition filter หรือว่า grading ให้มันดูเก่าไปด้วย
เอ็ม วี ก็คือเดินเหงาอยู่คนเดียวไปเลย
เดินเหงาเศร้าสร้อย เดินลุยทะเล
เออ
ได้เหงาสมใจ
เป็นเหงาสมใจเลยนะ
เหงาสมใจเลยแต่ความความพิเศษของ
เออ
เอ็ม วี นี้คือตัว เอ็ม วี ครับ ถ่ายก่อนเพลงเสร็จ
อ้าว
เนื้อเพลงยังมาไม่หมดเลยนะ
เอาแล้ว
โอ้เลย
แล้วเพลง
จริงๆ เอ็ม วี มาก่อน
เออ
แล้วบางท่อนยังไง
มันมายังไง
งับลง
ก็เลยไม่มีลายซิง
เออเพราะเพราะใน
เพลงเพลงไม่จบ
เอ็ม วี เป็นแบบว่า
อ๋อเพลงมัน
เหมือนเดินเหมือนเดินคาราโอเกะแต่ก่อนอะ
เออ
เดี๋ยวจะ
เดินอะไร
ที่เขาบอกว่านั่งทำ เอ็ม วี เดินทำ เอ็ม วี ก็คืออันนี้จริงๆ
แบบนี้เลย
อันนี้เลย
แบบนี้เลย
เออ
ที่ไม่มีลายซิงค์เพราะอย่างที่บอก <laughs> เพลงยังไม่มีเลยไม่รู้จะร้องยังไงดี
ความลับ
<laughs> ความลับความลับ
ความลับมาก
แล้วแล้วตอนนั้นมันคิดยังไงอยู่ทำไมเราถึงแบบเอาเพลงก็ยังไม่มาแต่ทำไมเราเอาเลยทันทีตอนนั้น
ครับ คืออย่างอย่างที่บอกพอพอมันเป็นบรรยากาศญี่ปุ่นมีความ
อืม
city pop แล้วเนี่ย
อืม
ทุกอย่างมันมีพร้อมแล้วยกเว้นเพลง <laughs> เราก็เลยงั้นทำยังไงดี ให้มันสามารถประกอบไปด้วยกันได้ทั้งที่เพลงยังไม่เสร็จ
อืม
คือตัวเพลงเนี่ยก็เป็นมาจากไอเดียผมนั่นแหละ เรารู้ว่าเราจะเล่ายังไง แต่แค่ไอตัวเนื้อร้องครับ
อืม
หรือว่า hook หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันยังไม่ครบถ้วน ตอนเนี้ยตอนตอนนั้นนะเพลงอ่ะคือมีแค่คำว่า MissEsme
อ๋อ
แล้วก็เนื้อเพลงคร่าวๆ
ในหัวก็มีเอสเอสเมอยู่อย่างนั้น
Miss Esme แล้วก็อ่ะเราอาจจะร้องแค่ MissEsme แล้ว lip sync ไปด้วยก็ไม่ได้
<laughs>
แล้วอ่ะงั้นไม่ต้องมีลาย sync แล้วกัน
เออ
เออ
แต่ทีนี้ก็เลยทำยังไงดีให้การสื่อสารมันไปด้วยกัน
อืม
อืม
คือเพลงมันจะถูกถ่ายทอดความเหงาความคิดถึงอยู่แล้วครับ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปหารูปภาพที่ใครเห็นนะแล้วเขารู้สึกเหงาและคิดถึงเอาไปหาหมดเลยแวนโกะศิลปินคนนั้นคนนี้จากทั่วทั้งโลกคิดว่าน่าจะมี reference มาเกือบสิบเกือบห้าสิบรูปได้ แล้วเราก็เอารูปเหล่านั้นอะมาวางว่า location ไหนในญี่ปุ่น ที่เราจะสามารถประกอบกับรูปนี้ได้ แล้วชุดเนี่ยก็จะแต่งตัวให้คล้ายๆกับตัวในรูปด้วย เพื่อให้ใครที่ได้ดู เอ็ม วี ตัวเนี้ยหรือเห็นภาพหรือวิดีโอตอนเนี้ยจะรู้สึกเหงา
อืม
หรือว่า remind ความเหงาจากรูปเหล่านี้ได้
เอออย่างตัว MissEsme มันมันมีความหมายแบบ
MissEsme ความจริงก็เป็นชื่อของคนที่รักใดๆ แต่ว่าความจริงคือตัวเนื้อเพลงครับ
เออ
เราจะเล่าถึงความคิดถึง เล่าถึงความเหงาไม่ว่าจะจากกันในรูปแบบไหน
อืม
อาจจะจากกันแค่ว่าอ่ะเราไปท่องเที่ยวเราอาจจะคิดถึงบ้านก็ได้ หรือเราอาจจะห่างจากครอบครัว เราอาจจะคิดถึงครอบครัวก็ได้ หรือว่าแฟนก็แล้วแต่ ทีเนี้ยก็เลยรู้คำถามก็คือเราอ่ะคิดถึงเขามากๆเลย แล้วเขาคิดถึงเราหรือเปล่า
ผมตั้งคำถาม
ตัว message เนี้ยเลยถูกใส่ไปในชื่อเพลงครับคือ
อืมอืม
MissEsme เนี่ย ถ้าทุกคนหันดีๆอ่ะมันจะเป็นคำว่า Misses Me
message อืม
เธอคิดถึงฉันไหมอะไร
อื
อยู่ในชื่อเพลงแล้ว
มความตั้งใจ
ความตั้งใจแต่ความตั้งใจนี้มีแต่ชื่อเพลงตอนนั้น
ความตั้งใจ แล้ว
<laughs> เนื้อเพลงยังไม่มา
แล้วเพลงนี้แล้วเพลงนี้ตั้งคำถามถามใคร
ถามใครก็สำหรับทุกๆคนนี่แหละครับ ที่ที่คิดถึงใครหรือคิดถึงอะไรบางอย่าง
<laughs> เออ
แล้วก็อยากให้คนเหล่านั้นกลับมาคิดถึงตัวเราเองเหมือนกันครับ
โอ้
ไม่ใช่ว่าเขาเดินมาเฝ้าสาขานี้แป๊บนึงแล้วก็คิดถึงเขาเลยอย่างนี้ไม่
แล้วเขาเออ
นี่นี่ตอนนี่ไปฮ่องกงมาล่าสุดขากลับนั่งกลับคนเดียว
อ่ะ
นั่น
เออเหงาแล้ว
ฟัง MissEsme นี่อินเลย
โอ้ย
โอ้ ย
ชั่วระยะเวลาแค่นั้นเหงาแล้ว
สองชั่วโมงฮ่องกงสองชั่วโมง
แค่ หรือหนึ่งนาทีก็คิดถึงแล้ว
คิดถึงห่างกันก็คิดถึง
อืม
โอ
แล้ว
โอ้
ย my god
เซ็งมากเลยสายการบินไม่มี Wi-Fi
โอ้
Text ไม่ได้เลย
นี่แหละมันคือที่มาของ MissEsme
MissEsme ครับผม
ประทับใจมากอ่ะพูดถึงอัลบั้มนี้ความตั้งใจเพลงสากลสิบสิบเพลงถูกไหม
ใช่เป็นเพลงสากลสิบเพลงครับ ซึ่งแต่ละเพลงเนี่ยก็จะถูกถ่ายทอดเรื่องราวที่แตกต่างกันไป ทั้งแนวดนตรีด้วย เพราะเรารู้สึกว่าอ่ะเราผมเป็นคนชอบงานศิลปะมากๆ ชอบดนตรีมากๆด้วยครับ แล้วก็อัลบั้มนี้จะเป็นอัลบั้มที่เอาตัวเองใส่เข้าไปเยอะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตั้งแต่ตอนต้นคิดเลย หรือว่าหลาย ๆ เพลงที่ถูกใส่มาก็จะเป็นเพลงที่แต่งเองด้วยครับ อย่างซิงเกิลที่แล้ว Don't Wanna Please the World อะไรก็แต่งเองหมดเลย
อืม ครบหรือยังแต่งครบหรือยัง
ยังแต่งไม่ครบเลย
อัลบั้มเนี้ย
<laughs> ยังยังเลยครับยังต้องบอกว่ายังมีไอเดียคร่าวๆของแต่ละเพลงอยู่
เออ
แต่ว่าซิงเกิลต่อไปเนี่ยก็แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวทำดนตรีครับ
คิดถึงแล้ว
คิดถึง
ต่อไปเป็นอะไร
แล้วต่อไปเป็นอะไร
อ่ะอย่างอย่างเพลงก่อนหน้าเป็นแบบเป็นเป็นความรักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย
เออ เออ
อันนี้เป็นเพลงเพลงคิดถึง
เออ
เพลงแรกเป็นเพลงเป็นเพลงรักแบบโชคดีที่มีเธอ
เออเพลงนี้
เพลงต่อไปก็เป็นยังเป็นยังอยู่ในเรื่องความรักครับ
โอ
แต่ว่าเป็นเป็นความรักที่ไม่
้
perfect แล้วกัน
โหเรียกว่าเป็นอัลบั้มเพลงรักเหรอ
รักหลายรูปแบบอะไรอย่าง
รัก
<laughs>
เงี้ย
หลายรูปแบบแล้วกัน
เออ
รักรักรักแบบที่ผ่านมาสามสิบกว่าปี <laughs>
โอ้
มีรักหลายรูปแบบอยู่
เออ
ครับ
ไม่ใช่แค่ความรักที่เจอแบบว่าเขาเรียกว่าปัจจุบันเนี่ยความรักที่ผ่านมา
ก็คิดว่าเป็นเป็นเป็นในหลายรูปแบบแล้วกันครับ
อืม
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวอาสัตว์เลี้ยงบ้านหรือว่าสิ่งที่เราชอบอะไรก็แล้วแต่ ก็ไม่อยากจะไปเขียนถึงความรักเมื่อก่อนหรอกครับ เดี๋ยวโดนถาม
แต่ reference
โอ้ย
<laughs> เวลาปัจจุบันนี้แต่งเพลงอะไรมานะ
เออ
เออ
แต่งให้ใครเนี่ยเพลงนี้
อ๋อปัจจุบันถามด้วยเหรอคะ
ทุกทุกเพลงครับ
โอ้โห
<laughs> ก็เลยคิดว่าไม่ยังไม่เขียน เขียนถึงคนปัจจุบันนี่แหละดีสุดแล้ว
โอ้อานุภาพแรงเหมือนกันนะคนปัจจุบัน
อนุภาพแรงมีมีผลต่อใจ
โอ้
ไม่ใช่มีผลต่อชีวิต
ไม่ มีผลต่อชีวิต
อย่าให้อย่าให้ได้เอะใช่ไหมคะ
อย่าให้ได้เอะ
เอออ่ะอยากจะบอกอะไรแฟนๆถึงอัลบั้มนี้กับแล้วก็เพลงนี้ด้วย
ก็ขอฝากถึงแฟนๆทุกคนนะครับผมสำหรับการกลับมาทำอัลบั้มในรอบ ห้า ปี ผ่านมา ห้า ปี ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่คอยติดตามครับ แล้วก็อัลบั้มนี้จะเป็นอัลบั้มที่เต็มที่มากๆจริงๆ ใส่ความเป็นตัวเองมากๆเลย แล้วก็เป็นไอเดียจากผมก็บอกล้วนๆเลยทุกเพลง ก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็ฝากติดตามด้วย MissEsme เป็นเพลงที่ทำมาให้ทุกคนเนี่ยต้อนรับช่วงปลายปีเลยครับ เทศกาลต่างๆ ความสนุกสนานที่ถูกใส่ในดนตรี รวมทั้งเนื้อเพลงที่ส่งต่อความเหงาและความคิดถึงให้กับทุกคนครับ
ฝากด้วย
ฝากด้วยนะครับ MissEsme ครับสองล้านไวๆนะครับ
เออจะเอากี่ล้านคะ
เอาไปเรื่อยๆเลย
เออ
ไม่มี limit
เออ
พอพอเมื่อกี้บอกว่ามันห่างมาห้าปีแล้วกลับมาทำอีกทีอะไรมันคือ passion ที่ทำให้มิวกลับมาทำเพลงอีกรอบ
กลับมาทำเพลง
คือผมรู้สึกว่าเหมือนเหมือนช่วงที่ผ่านมาครับ เราไปโฟกัสที่งานแสดงเยอะมากๆครับถ่ายติดต่อกันมาน่าจะสามปีได้เลยครับ หลายเรื่องมากๆ แล้วก็เหมือนเราลืมเราใช้คำว่าลืมไหมเหมือนแบบเออเราเราลืม
สิ่งที่เรารัก
part งานเพลงไปเลย แต่กลายเป็นว่าพอกลับมารอบเนี้ยมันทำให้ระหว่างที่เราห่างหายไปมันเป็นการที่เราไปสั่งสมประสบการณ์มา ไม่ว่าจะเป็นด้านเพลงด้านงานศิลปะหรือประสบการณ์ชีวิตเราเอง หรือวิธีการเล่าเรื่อง message ต่างๆ ที่อยากสื่อสาร มันก็เลยมีเหมือนมีคลังข้อมูลที่เยอะมากที่พร้อมจะส่งมอบให้กับทุกคนครับ
ก็รอรอว่ามันจะ
ตามต่อต่อ
เป็นอัลบั้ม
ใช่ รอว่าจะปิดอัลบั้มสิบเพลงได้จบเมื่อไหร่ใช่
สิบเพลงเมื่อไหร่
มีไหมมีกำหนดให้ตัว
<laughs> ภายในปีนี้หรือเปล่า
อ่ะแล้วแก๊ปแก๊ปมันต้องอยู่เท่าไหร่เออภายในเท่าไหร่
เองไหม เออมีกำหนดให้ตัวเองไหมแบบ
คือคือตอนเนี้ยพยายามนะครับ อยากจะปล่อยซิงเกิลเนี่ยทุก สองถึงสาม เดือน
เออ
ซึ่งถ้า pacing ประมาณเนี้ยคิดว่าอาจจะต้องอีก สอง ปี
เจ็ดคนเจ็ดคนครบ
เม
กันว่า
ล
พอดี
ระหว่างอัลบั้มหนึ่งกับสองห่างกันแปดปี
เออ
กูจะบ้า
จริงก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออ
แต่ก็อยากทำงานที่ craft มาให้ทุกคน
มันเป็นคราฟทุกคนรอได้
เป็นไงครับต้องใช้เวลานิดนึง
เขาแต่งเองด้วยอะเนาะ
ใช่แต่งเองเช็คเองหมดทุกอย่างเอ็ม
เออ เออ
วี นี้ก็กำกับเองด้วยอะไรเงี้ยครับ
เลิศอ่ะ
ก็ก็เลยคิดว่านี่ขนาดปัจจุบันนะสองถึงสามเดือนหนึ่งเพลงอะครับ ยังรู้สึกทำไม่ทันเลยอะจริงๆ ก็ฝากรอนิดนึงนะครับ
คุณไม่ว่าไงคะรอคุณบินไปมานู่นนี่นั่น
<laughs> จริง
เออบินไปจนมีเรื่องอะค่ะ
มีเรื่องเลยล่าสุดครับ
เออ
ซึมเศร้าเหมือนกัน
เออเกิดมันเกิดขึ้นยังไง
คืออะต้องบอกว่าอะตัวผมเองด้วยนะที่ที่ไม่ระมัดระวังตัวเองครับ คือเหตุการณ์คืออะผมก็เป็นสายมูนะ ก็ได้ iPhone เครื่องใหม่มา ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเอา iPhone อะไปเปิดต่อหน้าพระใหญ่
เออเออ
ไป
เจิมเรียกว่าไป
แล้วก็ลัง
ไปรับ
เจิม
แล้วก็ลังเฟิร์สเออ
ทรัพย์ไปรับทรัพย์ ก็เลยเครื่องใหม่เลยไม่ทำอะไรกับมันเลยครับผม
อืม โอ้
เอาเครื่องนี้ใส่ในกระเป๋า แล้วก็ใส่ไว้ใน overhead บนเครื่องบิน
แครี่ไปข้างบน
ทีนี้ไฟฮ่องกงมันสองชั่วโมงเองแล้วก็ไม่ได้แบบเราก็เราก็ชิวๆเนาะ
เราไม่ได้ระวัง
ไม่ได้ระวังเองด้วย แล้วก็ ไฟเช้าด้วย ก็เลยหลับ
แต่ของอยู่กับตัวเราปะ
ไม่กระเป๋าอยู่ข้างบนครับ
ไม่อยู่ข้างบน
เสร็จปุ๊บพอพอ land ปุ๊บเราก็ลงมาหยิบกระเป๋าลงมา
เออ
แล้วพอมาถึงข้างล่างพอมานั่งเช็คแล้วอะเอากลายเป็นว่า iPhone หายไปแล้ว
แต่กล่องอยู่
ใช่ประเด็นคือกล่องยังอยู
เออ่
แสบมากแค้นตรงนั้นแหละ
แสดงว่าของที่เวลาในการหยิบหรือว่าจากเปิดซิปหยิบของ
ใช่คือเขาต้องใช้เวลามากๆ หรือว่าเขา plan มาดีมากๆแล้วครับ ถึงสามารถทำอย่างนั้นได้ คือกล่องเปล่าเลยนะที่เหลืออยู่อะ สายก็หายไอตัว manual ยังหาย <laughs> ยังไปเลยอะไรเงี้ย เหลือกล่องไว้ให้ด้วยอะ
ช่องเก็บมันอยู่ห่างจากเก้าอี้ตัวเราระยะขนาด
อยู่บนหัวผมเลย
อ่า
แสดงว่าต้องมี ระยะเอื้อมเขาต้องอยู่ตรงตัวเราเลยนะ
ใช่แต่ผมหลับลึกมากๆ ใช่ หลับจริงจังมากครับกับอีกอันหนึงอะผมไม่แน่ใจว่าตั้งแต่ตอนสแกนอะ
อืม เออ
ที่ที่สนามบินหรือเปล่า
ว่าเขาอาจจะมองเห็น
ใช่ คือเขาอาจจะทำงานเป็นทีม
โอ้
เพราะว่าพอพอไป search ดูแล้วด้วยครับไอตัวไฟ พี จี หกร้อยนะ ลองไปดูได้ คือพอผมกลับไป search ดูอะมีหลายเคสที่เจอไฟนี้เลย ไฟเดียวกันเลย เจอเยอะมาก
อันนี้เป็นครั้งแรกที่มิวเจอ
ๆ เจอเลย
อะไรแบบนี้ปะ
ไม่อยากเจออีก <laughs> ครับก็เลยรู้สึกว่าหลังจากนี้จะระวังตัวมากขึ้น
เออ
คืออันแน่นอนว่า ถ้าเป็น flight ยาวเราคงไม่สามารถมานั่งจ้องได้หรอกเราก็ต้องพักผ่อนนะก็คงป้องกันตัวเองโดยการไปหาตัวล็อกอะไรต่างๆ
อ่าดู
มาล็อกกระเป๋าทั้งหมด ก็ตั้งทั้งบนเครื่องด้วยนะแล้วก็ตอนสแกนกระเป๋าด้วยเพราะตอนสแกนกระเป๋าก็ไม่รู้เลยตอนระหว่างสแกนมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วเขาเห็นหมดเลยว่าเรามีอะไรบนกระเป๋า
แสดงว่าไม่รู้หรอกว่ามันหายขั้นตอนไหนใช่ไหมจนถึงเราถึงแต่ปลายทางแล้วถึงจะมารู้ว่ามันหาย
ใช่ ใช่ แล้วก็ไปไปก็ไป tracking ครับก็เหมือนอะโทรหาสายการบินว่าทำยังไงดีเขาก็บอกว่าคือบน คือหลายคนยังไม่ทราบนะครับบนเครื่องบินไม่มี ซี ซี ที วี
อ่าฮะ
คือจะมีแค่ห้องน่าจะมีแค่ห้องนักบิน
อืม
ตรงผู้โดยสารไม่มีเลยแปลว่าเราต้องระมัดระวังตัวเองมากๆทีนี้สิ่งที่เขาทำให้ให้เราทำก็คือไป ไปแจ้งความครับแล้วเอาใบแจ้งความไปเรียกประกันเอง
อืม
คือแล้วแต่ว่าเราทำประกันหรือเปล่าถ้าไม่มีประกันก็คือจบเลย
ไม่
ถ้ามีประกันการเดินทางแต่ประกันการเดินทางก็จะครอบคลุมเท่าไหร่ก็แล้วแต่เคส
แสดงว่าสายการบิน
ทำไม
ไม่ได้รับผิดชอบอะไร
ใช่ใช่
อืม
สิริรวมเวลาที่ได้ใช้กับไอโฟนเครื่องนี้
ก็
กี่นาทีนะคะ
ยังไม่ถึงหนึ่งวันเลยครับแค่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 คืนเดียวโอ๊ยเปิดมาชื่นชมอ่ะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อยแล้วก็เก็บอ่ะเดี๋ยวไว้รอไปหาพระนะ
เออ เออ
ไปอยู่หน้าพระเปิดมากองเปล่าเลย <laughs> รับทรัพย์เต็มๆไม่มีอะไรเลย
เออหรือว่าปี ปีนี้เออฟาดเคราะห์หรือเปล่า
เออให้มันหมดสิ้นตั้งแต่ปลายปีอะไรอย่างนี้
เสียทรัพย์ไปแบบเล็กน้อย
จริงแต่ปีนี้เป็น
เออ
ปีนี้เป็นปีที่เจอเรื่องแปลกๆเยอะมากครับ
เออเออ
อย่างก่อนหน้าที่เจอก็คือที่ไป fashion week
เออ
แล้วกระเป๋าเดินทางก็คือแบบโอ้ชุดเต็มไปหมดเลยชุดแบรนด์เต็มไปหมดเลยอะ แล้วก็กลับแท็กซี่เองเพราะชิวๆนะกลับมาตอนเช้าก็ขี้เกียจให้ใครมารับก็เลยอ่ะกลับเองก็ได้ ก็เอากระเป๋าขึ้นแท็กซี่เสร็จปุ๊บแท็กซี่รถออกไปเลย จริงผมยังอยู่อย่างนี้เลยอ่ะฮะ ใช่แล้วแล้วต่อหน้าต่อตาแล้วตอนแรกก็คือคิดเลยว่าไม่รู้เขาขโมยกระเป๋าหรือเปล่าเพราะเขาก็คือของมันอาจจะมีของมีมูลค่าเยอะแหละ ขับไปเลย แล้วผมก็อ้าว แล้วแบบหกโมงเช้าเจ็ดโมงตอนสนามบินอ่ะแล้วเราทำงานมาหนักๆอ่ะแล้วอยากกลับไปนอนที่บ้านแล้วอ่ะยังต้องมาตามหากระเป๋าตัวเองอีกผมต้องวิ่งกลับไปที่แท็กซี่แล้วให้เขาโทรหาแท็กซี่คนเนี้ย
เออ
ว่าเรายังไม่ได้ขึ้นไป
ก็ ว่ายังไม่ได้ขึ้นผมยังอยู่นี่เลยครับแต่กระเป๋าผมมาไปแล้วครับ แล้วพี่ไปไหนก็ไม่รู้ครับเพราะว่าผมต้องบอกทางพี่อีก เออเขาก็เลยตามคุณพี่เขากลับมาก็ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะประมาณสิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมงประมาณนี้เหมือนขับไปไกลมากๆเลยครับ
โอ้ เออ
ไม่รู้ตัวเลยนะเขาเขามาบอกเรายังไง
ใช่แล้วคือตลกคือ ผมอะพอขึ้นไปรถแท็กซี่แล้วผมถามพี่เกิดอะไรขึ้นครับทำไมพี่ขับออกไป
เออ
เนี่ยพี่ก็ถามน้องแล้วว่าน้องเป็นคนที่ไหน แล้วน้องก็ไม่ตอบพี่เลย
แล้วเราคุยกับใคร
เออใช่น้องก็ไม่ตอบพี่เลยพี่ก็เลยคิดว่าอ่ะสงสัยน้องคงเหนื่อยไม่อยากคุยกับพี่พี่บอกพี่เวลาพี่จะคุย
ลงมาคนเดียว
กระจกหลัง
กับใครอ่ะ
ไปคนเดียวเนาะ
พี่ช่วยมองกระจกข้างหลังหน่อย ว่ามีว่าอยู่หรือเปล่าไม่อยู่เลย
แต่ลงมาคนเดียวเนาะ
มาคนเดียวอ่ะแปลกๆแล้ว
แปลก
เอ้ไม่รู้มิลานหรือลอนดอนมีอะไรหรือเปล่า
ๆเออ
ครับ
เออแล้ว
อะไรพวกนี้
ปีหน้าจะมีแบบเช็คดวงกันหรือยัง
ก็เนี่ยไปไหว้พระมาแล้วหวังว่าคงจะดีคิดว่าดีแหละคิดว่าต้องดีแล้ว
ว่าชงหรือเปล่า ปีหน้าเป็นไงชงไหม
เนี่ยไม่ชงปีหน้าแบบดีเลย
รอด
เป็นปีแพะไงปีแพะคู่กับปีม้า
เป็นปีที่ดี
เป็นปีที่ดีครับเป็นปีที่ดี
โล่งใจแล้ว
สบาย
แต่ว่าได้ทำบุญรับ ไปนี่แล้วเนาะเหมือนถือว่าฟาดเคราะห์ไม่ตามหาแล้ว
โอ้โหแล้วโจรสบายเลยนะเครื่องเครื่องใหม่สุดๆไม่มีอะไรในนั้นเลยยังไม่ได้ log in อะไรทั้งนั้นเลยเอา
คือไม่มีอะไรเลยในนั้น โอ้
ใช้ได้เลย
ไปใช้ได้เลยอ่ะ
ใช่ได้
พร้อมใช้งาน
จริงสายชาร์จก็เอาไปหมดแล้ว
เออ เอาไหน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 แล้ว
ที่กดซิมก็เอาไป
อวยพรคนที่ได้รับเครื่องไปแล้วกัน
อยากจะบอกว่าอย่าทำอย่างนี้กับใครเลยครับ
เออ
เออแบบทำอาชีพสุจริตดีกว่า
เออ
ก็มันก็เศร้านะเวลาโดนอย่างนี้แล้วก็ไม่อยากให้เรื่องนี้เกิดกับใครเลยก็อยากให้ทุกๆคนระมัดระวังตัวเองด้วยรวมทั้งตัวผมเองด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ทางสายการบินน่ะก็อาจจะปรับเรื่องความปลอดภัยหน่อย
ปลอดภัย
เพราะว่าแน่นอนว่าผู้โดยสารขึ้นไปเขาก็ต้องต้องการความปลอดภัยแหละแล้วเขาก็ไว้ใจนะถึงขึ้นไปแล้วก็
อืม อืมใช่
ทำอะไรแบบปล่อยตัวปล่อยใจได้ก็รู้สึกว่าฝากระมัดระวังด้วยอ่ะเราก็ไม่รู้ ซี ซี ที วี ทำไมยังติดไม่ได้ปัจจุบันมัน <laughs> ผ่านมานานคือเมื่อก่อนคงคิดได้แหละว่ามันเป็นเรื่องคลื่นแต่ปัจจุบัน Wi-Fi มีบนเครื่องแล้วว่าเรื่องคลื่นอาจจะไม่มีปัญหามากขนาดนั้นอันนี้ผมไม่แน่ใจนะก็ฝากดูหน่อยครับแล้วก็อาจจะฝากมาตรการให้กับเหมือนแอร์สจ๊วตหรือว่าทีมข้างบนด้วย คือเขาก็ต้องรู้แหละว่าเกิดเหตุขโมยอะไรบ้างมันน่าจะมีแบ็คลิสต์อยู่แล้วไหมว่าใครที่ดูมีความสุ่มเสี่ยงในการที่จะขโมยของคนก็อาจจะต้องฝากระมัดระวังด้วยบนเครื่อง
ปีนี้ฟาดเคราะห์กับการบินหมดเลยเนาะสมกับเป็นปีแห่งการบิน
สมกับเป็นปีแห่งการบิน
เออจริงบินเยอะมาก
เออพอบินเยอะก็เรื่องราวเยอะ
กับเรื่องราวเยอะบนเครื่องบินตลอด <laughs> โอ้ยยังไม่ได้นับเลยครับ
ปีหน้ามีกี่ flight ครับ เออ
แต่มีแต่มีแผนแล้ว
เออปีนี้ยังไม่ได้นับ ปีก่อนหน้าปีก่อนหน้ายี่สิบประเทศอะที่บินไป
เออ
ปีนี้ยังยังไม่ได้นับเดี๋ยวรอรอปลายปีเดี๋ยวขอเช็คก่อน
เออแต่ปีหน้ามีโปรเจกต์บินแน่นอน
ปีหน้าก็เปิดมาวันที่ห้าก็บินแล้วครับไปทำงาน
อืม ขออยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างปีใหม่แล้วอวยพร
ก็ปีใหม่แล้วอยากจะ ขอบคุณเหมือนที่ขอบคุณทุกๆปีที่ผ่านมานะครับดีใจมากๆที่ทุกคนยังอยู่ด้วยกันแล้วก็ขอบคุณที่คอย support ไม่ว่าจะเป็นทางด้านไหนก็แล้วแต่ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆครับ ที่สิ่งใดสมความปรารถนาแล้วก็อย่างหนึ่งก็คืออยากให้ดูแลตัวเองเยอะๆ ให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับผมแล้วก็ปีหน้ามาเจอกันเยอะๆนะครับ
อ่ะขอเพิ่มเติมอีกเรื่องหนึ่ง ว่าเลื่อนงานแต่งออกมา
เอาเรื่องเรื่องงานเรื่องงานแต่งคืออาจจะใช้คำว่าเลื่อนไม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่า
เอาเรื่อง เพราะว่าเรา
ตั้งแต่แรกอะยังไม่ได้ดูหมอ
อ๋ออันนี้คือหมอ confirm แล้ว
คือคือคือปัจจุบันก็ยังไม่ได้ดูครับยังไม่ได้ยังไม่ได้เช็คฤกษ์แต่ว่าถ้าถ้าถ้าเช็คฤกษ์เมื่อไหร่ก็อาจจะเริ่ม
อ่า
plan
อืม
แต่ก็คิดว่าเหมือนเราช่วงปีเนะครับมันมีหลากหลายสิ่งที่ต้องทำอะอย่างตัวผมเองมีงานต่างประเทศเยอะมีเพลงกับที่กลับมาทำแล้วก็มีธุรกิจที่ทำด้วยกันแล้วก็เรื่องเปิดอะอย่างร้านนี้ด้วยกัน ก็ ปีหน้าคิดว่าเรื่องงานแต่ง คือตอนแรกอยากสร้างบ้านก่อนด้วยครับ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าอยากให้เราเรียบร้อยซะก่อนเพราะว่าแน่นอนว่าบ้านก็ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะมากงานแต่งก็ค่าใช้จ่ายเยอะมากเหมือนกันครับก็เลยอาจจะต้อง manage เรื่องเงินดีๆด้วยครับ ก็เดี๋ยวถ้าถ้า confirm อะไรยังไงเดี๋ยวมาแจ้งอีกทีหนึ่งว่าช่วงไหนแต่ก็ต้องได้รับการ confirm จากซินแสก่อน
ตอนนี้คือคิวสินแสไม่ว่างหรือคิวเราที่ไปหาสินแสไม่ว่าง
นั่นน่ะสิ
เออเราเราอยากจะว่าอยากยังเอาตัวไปหาสินแสไม่ได้ก็ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรอก่อนแล้วกัน
คือต้องเจอตัวใช่ไหมถึงจะ firm
เจอตัวจริงจัง ดูกระดาน
<laughs> เออ
ไม่แต่พอมันยังไม่ถึงอะรูปแบบงานมันมีแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ้างไหมในใจคือแบบ
ปรับเปลี่ยนไหม
ผมว่าผมว่าก็ค่อนข้าง
หลายอย่างอะไร
open มากเลยครับจากตั้งแต่แรกเพราะว่าเหมือนปีนี้เป็นปีที่เพื่อนๆ
อืม
เออ
พี่ๆน้องๆแต่งงานกันเยอะมากๆก็เลยมีโอกาสได้ไป
อ่ะ
survey
เออ
ว่าเอ้ยเขาทำอะไรยังไงค่าใช้จ่ายเป็นยังไงบ้างการเชิญแขกการดูแลแขกหรือว่าโชว์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างอย่างล่าสุดไป W ของ ดับเบิลยู เจ ไมมา
เออ เออ
โอ้โหแทบเป็น festival แล้วอะ
เป็นไงคะ เออ
พิธีการมีพิธีการมีประมาณแบบสิบห้า
inspire ไหม
นิดเดียว
ยี่สิบนาทีที่เหลือ
เออ
ที่เหลือเป็น festival
ก็ถูกโชว์ไป <laughs> ก็มันดีเหมือนกันครับ
เออ
หรืออย่างอันหนึ่งของดาวิกาก็เห็นแบบเป็น
เล็กๆแบบดาวิกา
น่ารัก
เป็นเป็น chill แบบเป็น family มากๆก็สเกลน่ารักดีครับก็แล้วแต่เลย
ค่อยไปผสมผสานเอานะ
ใช่ว่าจะเป็นแนวไหนดีแต่ก็อย่างหนึ่งก็คือแน่นอนว่าจัดงานแต่งเราก็อยากให้คนที่มางาน happy นะก็เลยอาจจะต้องไป work เรื่องนี้เยอะๆหน่อย
อ่ะรอได้
ใช่
ฝากร้านไหมคะ
ฝากร้านค่ะ
ก็ขอฝากร้านที่ทุกคนได้เห็นอยู่นะตอนนี้นะครับถึงจะเห็นแค่โซฟา
ถูกต้อง
<laughs> ก็ร้าน <laughs> Love You So Matcha ครับก็จะมี
แก้วต้องเข้าหรือเปล่า
สองสาขาใช่
อ่ะยกขึ้นมาค่ะนั่นล่ะ
โอ้ย
ยิงแอดนะยิงแอด
ชอบการปล่อยคิวมาก
เอออุ้ยนี่เมนูอะไร
ชอบ
อะไรเขาเรียกอะไรเนี่ยเนี้ย
เนี่ย
เป็นเมนูโปรดผมครับ
โอ้ย
เป็นบานอฟฟี่มัทฉะ
เออ
ก็มีทั้ง pure มัทฉะด้วยแล้วก็เป็นคือเราไป research มาแล้วว่าไอตัววิ่งน้ำไหล <laughs> ตัวตัวมัทมันมัทฉะตัวเนี้ครับมันมี taste note ที่เหมาะกับผลไม้หลากหลายรูปแบบ
อืม
ก็เลยถ้ามาเนี่ยก็จะได้เห็นการผสมผสานระหว่างตัวผลไม้ กับตัวมัทฉะครับผมก็แวะมาได้มีซอยสี่สิบเก้าแล้วก็มีที่แกรมมี่ครับ
โอ้ของแท้ของดีต้อง
Love you so much
<laughs>
ปล่อยคิว
โอเค
โอเคขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ